เซร์คิโอ อเกโร หัวหอกทีมชาติอาร์เจนติน่าจัดเทศกาลแจกสนั่นก่อนอำลา เรือใบสีฟ้า แมนซิตี้ด้วยการซื้อนาฬิการาคาแพงให้กับสต๊าฟโค้ชเรือใบสีฟ้าทุกคน พร้อมจับสลากแจกรถยนต์หรูเรนจ์โรเวอร์เพื่อเป็นของขวัญทิ้งท้ายก่อนยายซบ บาร์เซโลนาดิแอธเลติกรายงานว่า อเกโรซึ่งค้าแข้งกับแมนซิตี้ สิบ ปีและเพิ่งย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาได้ซื้อนาฬิกาแท็กฮอยเออร์รุ่น เอฟ วัน หลากหลายซีรีส์มูลค่าราว หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ปอนด์ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ซึ่งสลักหลังเรือนทุกเรือนว่า ขอบคุณจากกุน อเกโร ให้กับเจ้าหน้าที่ทีมราว หกสิบ คนและทุกคนยังได้สิทธิ์จับสลากรถเรนจ์โรเวอร์มูลค่า สี่หมื่น ปอนด์หรือราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวใช้ขับขี่ระหว่างค้าแข้งที่อังกฤษ โดยเจ้าหน้าที่ดูแลเสื้อผ้าของทีมคว้ารางวัลใหญ่ไปโดยเจ้าหน้าที่ของแมนซิตี้ยังจะได้รับเงินส่วนแบ่งจากนักเตะที่รวบรวมกันมาเพื่อเป็นสินน้ำใจกับสต๊าฟโค้ชตามธรรมเนียมปฏิบัติของสโมสรที่จัดขึ้นปีละสองครั้งและกุน อเกโรซึ่งได้รับเงินค่าเหนื่อยราว แปดหมื่น ปอนด์จะควักกระเป๋าในส่วนนี้มากกว่าใครเพื่อน